สวัสดีจ้า ทักทายนะคะ ที่นี่อเมริกาจ้าเพื่อนวันนี้วันหยุด เอ๋ทำเมนูอะไร เอ่อ นี่ ไก่ ผัด เอ่อ เห็นไหม ใส่พริกหยวกหัวหอมใหญ่แล้วก็เอ่อ ถั่วนะคะพ่อบอกให้ใส่ผักเยอะๆ ก็อบขนมปังด้วยเพื่อนเห็นไหม อบขนมปังเสร็จแล้วนะคะเพื่อน อยู่เมืองไทยเอกก็ไม่เคยอบขนมปังนะ เอกเพิ่งเคยมาอบที่อเมริกาเนี่ยแหละ เออแฟนกับพ่อสอนนะคะเพื่อน ถ้าไม่สอนเราก็ไม่รู้นะวิธีมันจะทำยังไงอะใจก็อยากจะทำอาหารฝรั่งแต่ว่าเราทำไม่เป็นไงนะ แล้วก็ ข้าวเลยสองนาทีก็จะสุกละพอดีอะเที่ยงเที่ยงกว่าๆ ก็ได้ได้เวลาทานอาหารนะคะเพื่อนจ๋า ส่วนเศษไก่ที่เอามาจากร้านอาหารนะเอกก็ทอดทอดเอาให้เอา น้อง แจ็ค ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะ อืม อีกสองนาทีเดี๋ยวก็กินข้าวกินข้าวตอนเที่ยงนะคะ พอกินข้าวเสร็จอ๋อเอกก็มาดูดฝุ่นดูดฝุ่นทำความสะอาดอ๋อ ซักผ้าไว้นี่หว่า เอ้ยเพื่อนๆจ๋า ซักผ้าอ่าเสร็จแล้วก็อบ ได้ยินเสียงข้าวไหมสุกแล้ว ตู้นี้เอาไว้ซักอีกตู้เนี้ยเอาไว้อบแห้งนะคะเพื่อน อบ จะใส่ผ้าอะไรเนี่ยหอมหอม หอม เพื่อน สวัสดีวันหยุดนะคะเพื่อนๆข้าวสุกแล้ว พาเพื่อนๆนะชมวิวข้างนอกหน่อยบรรยากาศวันนี้เป็นไง ไปค่ะ อุ้ย อากาศดีแต่หนาวมากเลยเพื่อนๆเย็นเจี๊ยบแต่ดีดีเพื่อนๆจ๋า อู้ ลมเย็น บรรยากาศบ้านพ่อเวลาอันนี้เล่นกับลมเหมือนตัวเองบินได้เลยเพื่อนๆเออความรู้สึกแบบนั้นนะแต่หนาวมากเลยจ้าเพื่อนๆให้ชมวิวข้างบ้านกันเนาะ อู้วิ่งกันแล้วค่ะนี่ เพื่อนๆจ้า นี่ ประมาณนี้ เพื่อนๆเตาเตาวิเศษของเอเดี๋ยวเอาไว้มีงบประมาณก่อนค่อยซื้ออะไรมาย่างกินนะ โอ้ยหนาว โอเคค่ะเพื่อนอืมคุณสามีบอกหิวข้าวแล้ว อืม โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ของคุณสามีนะคะ อันนี้ของเอ กินข้าวกันจ้าเพื่อน ส่วนอันนี้เออเดี๋ยวพ่อเขาก็มาตักเองนะแล้วก็หุงข้าวไว้แล้วน้องสาวเขาก็ถ้าเขาอยากกินเขาก็กินเขาอยากกินนึกอยากกินอาหารฝรั่งเขาก็ทำเขาเองแล้วแต่อืมเอก็ทำเพื่อไว้แล้ว โอเคกินข้าวจ้ะ
Oh.
นี่ นี่ นี่
Cup
Chicken
ครับ
อืม ไม่เป็นไร โอเคค่ะเพื่อนๆกินข้าว <laughs>
อืมอร่อยสุดยอด
You try already?
<laughs>
<laughs> ชมเมียชมเมียอวยเมียไหม
Go chewing, I gotta take it out.
อืม ก็อร่อยอยู่นะเพื่อนๆอืม โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเอกกับแฟนขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Thank you.